ไปข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะเรื่องราวหวานๆเนี่ยมันช่างหวานซะเหลือเกินหวานสุดจริงๆนะฮะก็คือคู่นี้นั่นแหละคู่ของคุณแอฟทักษอรนะฮะกับน้องนนกุลเนี่ยสรุปแล้วความสัมพันธ์เป็นอย่างไรเรียกว่าประกาศตัวว่าเป็นแฟนแล้วหรือเปล่าหรือเป็นว่าที่แฟนกันแน่หรือเป็นการขยับสถานะกันเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ได้อ่านผิดค่ะทุกคนขาตอนนี้เนี่ยเขากำลังขยับขึ้นแท่นเป็นว่าที่แฟนเพราะอะไรรู้ไหมก่อนหน้านี้ที่น้องนนกุลเนี่ยเคยประกาศว่ากำลังตามจีบคุณแอฟทักษอรและน้องนนกุลบอกว่าภายใน3 ปีเนี่ยแหละนะฮะถ้าจีบคุณแอฟได้และเป็นแฟนกันเนี่ยนะฮะถ้าเป็นแฟนกันเมื่อไหร่เนี่ยแต่งงานกันเมื่อนั้นจะใช้คำว่าแฟนก็ต่อเมื่อเราแต่งงานกัน นั่นหมายความว่าณตอนนี้ขออนุญาตใช้คำว่าว่าที่เป็นการขยับ step ความ love ความรักของทั้งคู่กันไปก่อนนะคุณผู้ชมคุณแอฟทักษอรก็เป็นคนหนึ่งที่เปิดใจมากขึ้นเปิดหมายถึงว่าเวลาสัมภาษณ์หรือเวลา โพสต์ข้อความต่างๆเนี่ยนะเราจะเห็นเลยถึงความสัมพันธ์ของน้องแอฟคุณแอฟกับน้องนนกุลเนี่ยนะฮะก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆอย่างน้องนนกุลค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกว่าเป็นการละลายพฤติกรรมนะฮะไปเจอเพื่อนของคุณแอฟเพื่อนของคุณแอฟค่ะก็ชื่นชมน้องนนกุลนะฮะว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่น่ารักมากๆและคุณผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเล็กซี่นะก็เห็นความสัมพันธ์ของตั้งแต่ตอนที่มีข่าวว่าเป็นคู่จิ้นกันมีข่าวว่าไปเล่นละครด้วยกันเล่นซีรีส์ด้วยกันและมีข่าวว่านนกุลเนี่ยตามจีบคุณแอฟตอนนั้นเราก็ยังไม่ชัวร์ยังไม่เชื่อเนาะแต่หลังจากนั้นค่ะทั้งคู่ก็ออกมาเปิดใจว่ากำลังคุยคุยอยู่กำลังเรียกว่าศึกษา พฤติกรรมดูใจกันอยู่นะฮะก็เรียกว่าพฤติกรรมเหล่านี้หรือความน่ารักความสดใสแบบนี้ค่ะก็ไม่ได้เกิดขึ้นในหลายๆคู่นะบางคู่เนี่ยก็พยายามแต่คู่นี้มันดูเป็นธรรมชาติมากๆนะฮะเรียกว่าใช้ระยะเวลาใช้วันเวลาในการขยับสเต็ปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนักข่าวค่ะก็ถามตรงๆแหละว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไงจ้านนกุลก็เรียกว่าเป็นว่าที่แล้วกันนะฮะนนกุลก็ดูอาการค่อนข้างเขินอย่างมากเวลาที่พูดถึงคุณแอฟทักษอรนะคุณผู้ชมคุณนนกุลบอกว่าไม่ได้เขินค่ะแต่รู้สึกลุ้นแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆคนที่สัมภาษณ์ในครั้งทุกๆครั้งกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาเป็นว่าค่ะตอนนี้เรียกว่าว่าที่แฟนแอฟทักษอรก่อนแล้วกันส่วนอนาคตก็รอกันต่อไปถ้าเป็นแฟนเมื่อไหร่แต่งงานกันอย่างแน่นอนค่ะ